โอ้ยเห็ด นี่
There we go, yes.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปจ้า วันนี้เป็นวันเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Hello, welcome. Look for little head.
เนี่ยวันนี้เป็นวันที่ทิพย์จะเดินทางกลับสวีเดนแล้วนะคะทุกคน
Last day.
แล้วก็วันพรุ่งนี้ทิพย์จะพาไปป่าที่สวีเดนนะคะ แต่วันนี้เราจะพาเข้าไปป่าเก็บเห็ดเหลืองเห็ดมันปูที่ทิพย์เคยมาเก็บเมื่อปีที่แล้วนะคะ ทิพย์คิดว่ายังไงมันก็ต้อง
Picka.
ขึ้นที่เดิมนะคะ ไปกันเลยจ้า ให้ชมบรรยากาศแบบสวยๆบ้าน รีวิวป่าเลยเนาะนี่ทางที่จะไปเก็บเห็ดนะคะเนี่ยไม่ไกลมากค่ะ
You remember?
ตรงเขาข้างหน้าเนี่ยค่ะ เขาข้างหน้านี้ก็เป็นป่าเห็ดนะคะ ป่าเห็ดมันปูนะคะ ตรงเนี้ยเพราะทิพย์เคยมาเก็บเมื่อปีที่แล้วนะค่ะ ป่าเห็ดมันปูของเราเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวทิพย์จะไปตรงจุดเดิมที่เคยเจอเมื่อปีที่แล้วนะคะ จะมองเห็นเห็ดไหมทุกคนดู ใบไม้เขาร่วงลงมาทับ too much ว้าว มาเจอแล้วค่ะทุกคนนี่โอ้ดอกใหญ่เลยค่ะ อุ้ยคุณจ้า ดูอู้ดอกใหญ่สวยงามประเดิมค่ะไปต่อจ้า ไปต่อ นี่ค่ะทุกคนเจอแล้ว แต่ปีที่แล้วที่เจอแบบกลุ่มใหญ่เลยนะคะ ปีนี้มาไม่ทันคนหรือว่ายังไง นี่ค่ะ โอ้ยเห็ดมันปูกับใบไม้สีเดียวกันเลยค่ะทุกคน เนี่ย มีอีกไหมมีอีกไหม นู่นพี่หลังดูตรงนู้น เจอไหมคุณพี่ ใบไม้กับเห็ดสีเดียวกันทุกคนมองยากมาก เจอไหม
Jäkla tufft att se här.
<laughs>
Taff. Samma löv.
สายตาจะมองเห็นไหม <laughs> ตาไม่ค่อยดี
Samma You don't see two eller två?
นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะทุกคน ทุกคนเห็นกับทิพย์ไหม เห็ดกับใบไม้เขาสีเหมือนกันเลยเนาะ เห็นไหมคะ เห็นไหม โอ้ย ดอกใหญ่สวยด้วยทุกคน ดูค่ะ นี่จ้า ดอกใหญ่สวยจ้า นี่ นี่ โอ้ย งามจ้า โอ้ย เห็ด นี่ ใบไม้กับเห็ด อยู่ด้วยกันนะคะ ใบไม้กับเห็ดอยู่ด้วยกัน <laughs> มองไม่ออกเลยเนาะ ทุกคน จ้า ไหน ทิพย์เห็นอีกอยู่นะ โอ้ย ทุกคนเห็นกับทิพย์ไหม นี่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  เห็นกับทิพย์ไหมคะ เมื่อกี้พี่หลังมาตรงนี้นะ แกไม่เห็นหรอก เห็ดน่ะ ถ้าอยู่อย่างนี้แกไม่เห็นหรอก ตาแกไม่ค่อยดี คนเนี่ย ทิพย์ยังมองเกือบมองไม่เห็นเลยค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะทุกคนดู โอ้ย เห็ดเขาอาจจะมีเยอะอยู่นะทุกคน แต่เรามองไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นเห็ดทุกคนเลย เนี่ย มีอีกไหม ใบไม้กับเห็ด <laughs> มันเหลืองเหมือนกัน นี่ค่ะ แล้วค่ะทุกคน ดอกไม้กับเห็ดสีเดียวกันค่ะทุกคน ทิพย์เลยมองไม่เห็นเห็ดเนาะ เนี่ย นี่ไม่เอาค่ะ นี่ ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ย <laughs> นี่ ไหนอะ นี่ นี่ค่ะทุกคน ดอกไม้กับเห็ดสีเดียวกัน โอ๊ย โอ๊ย ไม่ใช่ดอกไม้ ใบไม้ ใบไม้กับเห็ดสีเดียวกันค่ะ ทิพย์ก็มองไม่ค่อยเห็น
Oh, small. นิดหน่อย better than zero.
ได้นิดหน่อยค่ะทุกคน ทิพย์รู้สึกว่ามันหายากยากเห็ดที่นี่เนาะ <laughs> ทิพย์จะพาทุกคนกลับสวีเดนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ทิพย์จะพาเข้าป่า เพราะว่าพี่หรั่งยังเหลือวันหยุดอีก2วันนะคะ ยังเหลือวันหยุดอีก2วัน เราก็จะไปตะลอนทัวร์เก็บเห็ดเหมือนเดิมค่ะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้รอเลยนะคะ
Yeah. Food for one time. Yeah, it's okay. Beautiful.
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาแวะทานข้าวก่อน อาหารไทยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเรือนะคะ
Yeah. Chiang Thai, take away.
นี่
Maybe yummy.
อร่อยค่ะ ร้านอาหารร้านนี้ที่มาปีที่แล้วนะคะ มากินแล้วเนาะนี่ค่ะ อาหารมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ของทิพย์กินต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็ผัดกะเพราหมูนะคะ ของพี่หรั่งก็จะเป็นพะแนงนะคะ
สวัสดีครับ Mm.
ก็
Gott, gott. อร่อยมากๆพะแนงนิดหน่อย spicy For ฝรั่ง Mm.
บายบายเดนมาร์กนะคะ นี่
<laughs> Why you sound so funny, boring? Ball.
บ๊ายบายเดนมาร์ก ปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ในวันหยุดของพี่หรั่งนะคะ
Now we must know where we are. Number.
What is the number?
What floor we on? Oh, big.